สวัสดีเจ้าครับ ตื่นแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เราจะกลับกรุงเทพกันนะ ตื่นมาแบบมึนๆอย่างเงี้ยแล้วก็เพลินได้เก็บของ เดี๋ยวเพลินจะเป็นคนขับก่อน เดี๋ยวกูไปนอนต่อที่รถ พาไปเจอกันที่รถครับ สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์
ตอนนี้ถึงกรุงเทพแล้ว เมื่อกี้เราแวะไปกินข้าวร้านนายอ้วนมา แกงเขียวหวานอร่อย แล้วก็หมูทอดสุดยอดมาก แล้วก็ตอนนี้มาแวะ แอล โอ ซี ต่อ เพราะว่าเดี๋ยวจริงๆเวลามันไม่ได้ ปกติอะเพลินจะไปนั่งรอที่ห้องใช่ป่ะ แต่ว่าวันนี้เวลามันไม่ได้ก็เลย อยู่นี่กินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวนั่งเล่น แอล โอ ซี แล้วก็เดี๋ยวไปทำงานเลยสำหรับเพลินนะนะ ส่วนกูก็ชิวๆชิคดิ้วเดี๋ยวอาจจะไปชาร์จแบตนะเคลอันนี้เห็นเพลินหรือเปล่ากูก็ไม่รู้อะในกล้อง มันนิดนึงไปกินกาแฟ แอล โอ ซี ส่งเพลินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้มาชาร์จที่ปั๊มใกล้ๆหอนะเหมือนเดิมนะแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะการชาร์จไฟว่าอัตราการคิดเงินนู่นนี่นั่นมันเป็นยังไงจริงๆมันแล้วแต่มากๆเลยนะแล้วแต่สถานีชาร์จแต่ว่ากูสะดวกที่จะชาร์จ อี วี Station ก็คือของปตทเนี่ยเยอะที่สุดเพราะว่าทุกที่ที่กูไปที่กูใช้งานปกตินะทั้งหอกูหอเพลินหรือว่าแบบที่ที่ไปเที่ยวส่วนใหญ่มันก็จะเห็นแบบ พี ที ที Station เนี่ยเยอะคือตอนช่วงแรกๆอ่ะไอช่วงที่กูออกรถมามันก็มีปัญหาเนาะแต่ว่าพอใช้มาสักพักแล้วก็เริ่ม smooth ไม่มีปัญหาเลยยอดเยี่ยมใช้งานได้ค่อนข้างโอเคมากๆแล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าชาร์จเวลาไหนถูกเนี่ยจริงๆมันแล้วแต่บางที่อย่างไม่แน่ใจ Elexa หรือเปล่าเขาจะ fix fix ไว้เป็นประมาณ ห้าจุดห้า หรือ หกจุดห้า บาทต่อกิโลวัตต์แต่ถ้าที่เนี่ยที่ พี ที ที เนี่ยมันจะมีทั้ง off peak แล้วก็ on peak ช่วง on peak เนี่ยกูไม่แน่ใจว่ากูเคยบอกมึงไหมก็คือมันเป็นช่วงเวลาของเอ่อช่วงที่เขาใช้ไฟเยอะซึ่งค่าไฟก็จะแพง on peak คือค่าไฟแพงก็ถ้าที่เนี่ยจะชาร์จอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า บาทอ่ะช่วงเวลามันคือช่วงเวลาไหนบ้างมันจะเป็นช่วงเวลาที่เก้าโมงถึงประมาณสี่ทุ่มของทุกวันปกติวันจันทร์ถึงศุกร์แต่ถ้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ไม่มี on peak เออมีแค่จันทร์ถึงศุกร์เก้าโมงถึงสี่ทุ่มนอกนั้นก็คือเวลา on peak รวมถึงวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยเวลา off peak เออเมื่อกี้กูพูด off peak on peak ว่ะเอางี้เก้าโมงถึงสี่ทุ่มเนี่ยคือเวลาที่ชาร์จแพงแล้วเวลาที่เหลือทั้งเสาร์อาทิตย์ทั้งตอนกลางคืนแล้วก็ทั้งวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยเป็น off peak หมด ถ้าสมมุติว่าเรา manage ตรงนี้ได้เราก็จะลดค่าใช้จ่ายลงไปได้ประมาณหนึ่งเพราะว่าค่าค่าไฟที่ชาร์จตอน off peak เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า บาท ถ้าสมมติว่าชาร์จเป็น ดี ซี นะซึ่งกูอยู่คอนโดกูชาร์จ ดี ซี ตลอดอยู่แล้ว แล้วก็การที่มันลดลงไปได้ สอง บาทเนี่ยมันมีผลกับตอนจ่ายเงินเท่าไหร่ กูใช้อยู่ประมาณแบบสมมติว่ากูใช้แบบเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะนะแล้วมาชาร์จกลับไปเป็น หนึ่งร้อยอ่ะมันก็จะตกอยู่ประมาณถ้าเป็น เจ็ดจุดห้า เนี่ยมันจะตกประมาณ สองร้อย กว่าบาท สองร้อยยี่สิบ แต่ถ้าใช้ตอนมาชาร์จตอน ห้าจุดห้า เนี่ยอาจจะเหลือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็คือลดไปได้ ห้าสิบ บาท ซึ่ง ห้าสิบ บาทนี่ก็ได้ข้าวมื้อหนึ่งนะก็โอเคนะถ้าสมมติว่าเรา manage ได้แต่ว่าถ้า manage ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าที่จอดรถกูก็อาจจะมีปัญหาบ้างบางทีนะก็ประมาณนี้สำหรับการชาร์จ off peak on peak กูไม่รู้ว่าเคยบอกหรือเปล่าก็ถือว่าเล่ากันให้ฟังแล้วกันนะเฮ้ยเดี๋ยวรอชาร์จรถกันอ่านหนังสือรอ กลับมาห้องละเรียบร้อยนะ เมื่อกี้ชาร์จรถไปได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มันตัดกูคิดว่าน่าจะมีคนจองต่อก็เลยโอเคกลับมาก่อนชิวๆนะ เพราะว่าจริงๆจะออกไปชาร์จอีกรอบหนึ่งก็ได้นะ ชาร์จแวะไปชาร์จแล้วก็แต่มันนิดเดียวอ่ะเออจะใช้เต็มมันก็ไม่ขนาดนั้น แล้วกูก็คิดอยู่ว่ากูควรจะเอารถออกไปล้างที่คันโปรดดีไหมหรือจะโทรถามเขาก่อนว่ามีคิวหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้แม่งวันหยุดด้วย อีกอย่างพรุ่งนี้ก็วันหยุดคนจะเยอะป่าวะอันนี้ไม่แน่ใจนะ แล้วก็กูอ่านหนังสือพี่เบียร์ไปแล้วกูรู้สึกว่าแม่งเข้าช่วงมันมากตอนนี้กูเข้าถึงช่วงแบบช่วงที่พี่บอลพาเที่ยวมาแล้วอะ สนุกสนุกก็เลยอยากอ่านต่อเดี๋ยวจะลงไปเอาขึ้นมาอ่านที่บนห้องนี่แหละกะว่าอ่านรวดเดียวให้จบเลยวันนี้จะได้ไม่คาใจแต่จริงๆอ่ะกูรู้เรื่องราวหมดแล้วเพราะว่ากูดูในคลิปไปแล้วแต่ว่าในหนังสือมันละเอียดกว่าแล้วก็มันก็มีมูดให้ตลกหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าก็เดี๋ยวลงไปเอาหนังสือขึ้นมาอ่านนะก็คงจะอ่านหนังสือไปพักผ่อนชิวๆวันนี้ <sighs> กูอ่านหนังสือพี่เบียร์จบแล้ววะเชี่ยแม่งจบแบบจบทุกหน้าจบทุกคำกูอ่านทุกคำแล้วก็ฟังทุกเพลง ที่แก แนะนำไว้ในหนังสือแล้วไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมเขาไม่เซ็นหนังสือให้กูแต่ว่าแอบเก็ตเหมือนกันว่ามันคงเป็นทางของกูเองละมั้งแต่ว่าก็เปรียบเทียบนิดนึงว่าตอนที่แกไปล่าชื่อเฟสเฟ่อะแกยังเซ็นชื่อเลย <laughs> แต่ว่ายังไงสักวันนะครับผมไม่รู้ว่าพี่อยู่ที่ไหนผมไม่รู้ว่าพี่ทำอะไรอยู่แต่ผมจะล่าลายเซ็นพี่ให้ได้ <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย The Equalizer มาเฉยแต่ว่าไม่เป็นไรช่างมัน <sighs> สักวันหนึ่งที่กูได้ทำ story อะไรแบบนี้ก็คงจะคิดถึงหนังสือเล่มนี้แล้วมั้งหนังสือที่ทำให้กูทำเหี้ยอะไรแบบนี้ <sighs> สนุกดีอิ่มเอมรู้สึกดีมากๆที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้จบอืม นี่เล่มนี้เหี้ยโคตรสุดโคตรชอบ เป็นหนังสือเล่มที่หนาที่สุดในชีวิตนะ ถ้าไม่นับ Dictionary อะไรเงี้ยที่กูอ่าน ซึ่งกูอ่าน Dictionary ด้วยนะเว้ย ตอนม.ปลาย <laughs> ช่างมันเถอะ แต่นั่นแหละ เป็นหนังสือที่หนามากๆ ถ้าถามว่าแนะนำไหม ก็แนะนำนะ กูไม่รู้ว่าเขายังลดอยู่หรือเปล่า หรือว่ามันยังมีอยู่ของอยู่หรือเปล่า แต่ว่ากูซื้อมาตอนที่เขาลด แล้วก็คุ้มค่า เกินคุ้มค่าด้วย รู้สึกผิดที่ไม่ได้ซื้อตอนที่ราคาปกติ เพราะว่าตอนนั้นก็มัวแต่ดูคลิปอยู่ แล้วก็ทำคลิปของตัวเอง <sighs> ฟิน วันนี้แม่งฟินจัดเลย เดี๋ยวอาจจะนั่งสงบสงบดู YouTube หรือหาอะไรกินเริ่มหิวแล้วหน่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวเย็นๆออกอาจจะออกไปรับเพลินนะ ก็นั่นแหละครับ <sighs> อิ่มๆ
แต่เมื่อก่อนเคยอยู่ที่คลองสาน
ไปรับเพลินมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แวะกินโจ๊กกันนะ วันนี้น่าจะพอนี้เรื่องราวเยอะมากตั้งแต่เดินทงเดินทางแล้วก็อะไรวะไปชาร์จรถ แล้วก็อ่านหนังสือ แล้วก็เยอะมากมาย แต่ว่าไม่รู้ว่าคอนเทนต์หลักคืออะไรก็ไปดูหน้าปกเอา ยังไงพวกมึงก็เห็นก่อนกูอยู่แล้วเคลยังไงเจอกันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ พักก่อน